หกตุลา
หกตุลาเออเอาเชิญนะเอาก็ไปค้นคว้ามาเหมือนกันเลยอยู่ทนไม่ไหวนะครับอืม
หกตุลาหกตุลา ตุลา ชนวน ชนวนสำคัญที่เกิดวินาศกรรมหกตุลาเนี่ย เกิดเกิดจากวันที่เมื่อสิบเก้ากันยานะครับ
เหตุการณ์ไม่ใช่วินาศกรรมเออฆาตกรรมฆาตกรรมไม่ใช่วินาศกรรมอืม
ใช่วินาศกรรม ใช่วินาศกรรมนั่นแหละ
อืม เออ
มันมันต้นเหตุมาจากสิบสี่สิบสี่ตุลา
อืม
เพราะว่าเขาเขาไม่พอใจนะวันที่สิบเก้ากันยาเมื่อจอมพลถนอม เมื่อพระถนอมเนี่ยกลับมาจากสิงคโปร์ในรูปของพระสงฆ์นะ
อืม
เมื่อนิสิตนักศึกษาเขารู้เข้าเนี่ยเขา เขาก็ประท้วงอะประท้วงการกลับมาของจอมพลถนอมอะ
อืม
แล้วก็ให้ให้ให้ดำเนินคดีกับจอมพลถนอม ข้อหาเข็นฆ่าประชาชนครับ
อืม
แล้วก็ จอมพลถนอมเนี่ย ผมว่า เขาร่วมมือกันที่จะเอาศาสนามาบังหน้าฮะ
ใช่
เพื่อเพื่อที่เขาจะได้นั่นนะฮะเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องแบบ
อืม
แบบไม่ติดคดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถูกด่าน้อยหน่อยถูกถูกถูกสังคมจับผิดน้อยหน่อยอืมมาในคราบพระอืม
แต่มันก็ไม่เกี่ยว เออ ใช่เพราะว่าสมัยนั้นเขาถูกปลูกฝังว่าพระอะไรเนี่ยอะไรนะฮะ
อืม อืม
พระเป็นสิ่งศักดิ์เพราะเขานับถือพุทธศาสนาไงครับเขาก็เลยนับถือว่าพระว่าพระเนี่ย
อืม
เป็นอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นเหรอคือคืออะไรนะพระเอ่อกิติวโทด้วยเหรอ
เออเออนั่นแหละ
เออเออเอาเอาว่าไปก่อนว่าไปว่าไป
เขาเชื่อว่าพระพระศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะ
ไม่เข้าใจคำถาม
เออเขาเชื่อว่าพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่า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 
เขาก็เลยไม่กล้าลบหลู่ไม่กล้าอะไรเดี๋ยวกลัวบาป
ใช่ใช่ใช่เป็นความเชื่อทางศาสนาต้องเคารพพระต้องกราบพระต้องอืม
ใช่
อืม อืม
แล้วก็ที่ แล้วก็ สถานีวิทยุยานเกาะนะครับก็ก็ได้โจมตีนักศึกษาที่ออกมาประท้วงและเรียกร้องให้รัฐบาลฆ่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องสักสามหมื่นรายครับ
อืม โอ้นะ อืม
นี่คือความเหี้ยระยำต่ำช้าของไอ้ทนมายันตีนนะฮะ
อืม อืม
ที่ไอ้เหี้ยนี่มันมันอวยทหารนะฮะ
อืม
และวันที่ยี่สิบกันยานะครับกลุ่มพลังงานไฟฟ้าเพื่อปกป้อง การกลับมาของพระถนอมนะฮะและได้ใช้วิธีเคาะตามประตูบ้านเพื่อสอบถามความรู้สึก ของประชาชนนะฮะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับกับเรื่องนี้อะไรอย่างประมาณนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับ หลัง หม่อมราชวงศ์ศรีนีปราโมชลาออกนะครับขบวนนักศึกษา ติดโปสเตอร์ต่อต้านจอมพลถนอม ในสมัยนั้นผู้ต่อต้านจอมพลถนอมได้ถูกตำรวจจับตัว
อืม
และต่อมาช่างไฟฟ้าก็กลายเป็นก็กลายเป็นศพ
อืม
ที่แขวนอยู่หน้าประตูแดงนะครับ
อ่า
จังหวัดนครปฐม
อ่าอ่าใช่
นะ แต่ว่าผู้ต้องหาเป็นตำรวจสี่คนนะ ใช่ไหมฮะ
อืมตามตามเนื้อข่าวเขาว่าอย่างนั้นอ่า
อืม
ครับโอ้เด็กก็อุตส่าห์ไปค้นคว้าไปหาอ่านกันดูนะครับเออพี่น้องเนี่ยนี่คือ คนรุ่นใหม่นะใฝ่รู้อืมอ่ะต่อลูก
สภาพ สภาพถูก สภาพถูกซ้อนถูกแขวน คอ ถูกแขวนคอหน้าประตูแดง
อืม
และการประท้วง การประท้วงค้านจอมพลถนอมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กันยา
อืมอืมอืม
และต่อมาวันที่ สอง ตุลากำหนดเส้นตาย ยังไม่มีคำตอบจากรัฐบาล นะฮะ เรื่องของจอมพลถนอม นะฮะแล้วก็เขาเลยต่อ พวกนิสิตนักศึกษาเขาเลยต่อเส้นตายให้อีกหนึ่งวัน
อืม
และพอยังไม่คืบหน้าเขาเขาก็เลยจึงจัดชุมนุมใหญ่ภายวันที่ สี่ ตุลา
อืม
นักศึกษาธรรมศาสตร์ทำการงดสอบเพื่อขับไล่จอมพลถนอม
อืม
และสถานีวิทยุยานเกราะ ก็เริ่มออกข่าวโจมตีว่านักศึกษาทำหุ่นเจ้าฟ้าชายแขวนคอ แต่จริงๆเขาเขาแค่แบบทำเชิงสัญลักษณ์แบบว่า เจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้านครหลวงเนี่ยที่เขาโดน แขวนคอเนี่ยฮะ
ครับ
เขาแค่ทำเขาแค่ทำเป็นแบบ เป็นสัญลักษณ์ของเขาอะ
เออเป็น
ไม่มีใครบอกว่าเป็นหน้าเหมือนกับวชิรังกรพวกนี้มันบิดเบือนข่าวไงครับ
มีการไปแต่งภาพมีการไปแต่งภาพ ให้จนเหมือนอืม
ใช่
อืม
แล้วก็หนังสือพิมพ์ทุกฉบับในสมัยนั้นก็ออกเรื่องเนี้ยฮะ
แน่นอนนะว่าตอนนั้นยังเป็นเครื่องมือของรัฐอยู่
เพราะว่า ใช่
อืม
เพราะว่าฆาตกรเนี่ย มันอยู่เหนือกฎหมาย
อืม
แค่วิจารณ์แค่หมิ่นกษัตริย์นิดเดียวเนี่ยก็เป็นคอมมิวนิสต์แล้ว
เออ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  อืม
เออและมึงไม่สนับสนุนอเมริกาฮะ
อืม
อ๋ออ๋อที่เขาให้ให้ให้อเมริกาวะจอดเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับที่เขาเอาไว้แบบ คือแบบยิง ไว้ให้อเมริกา ยิงตามชายแดนกัมพูชากันกันทหารของโซเวียตเข้ามาในเวียดนามใต้
ใช่ใช่อืม
ใช่ผมไม่อ่านประวัติศาสตร์มาอยู่
อืมดีมากเก่งมากลูกเก่งมากอืม อืม
อืม
อืม ครับอืม
แล้วก็มีการประท้วงข้ามคืนถึงวันที่ห้าตุลาหนังสือพิมพ์กว่า กว่าหลายกว่าทุกฉบับเนี่ยก็ออกว่าการแขวนคอ เป็นการหมิ่นไอ้หอย
เออ
และยัดคดี ผู้มาชุมนุมนักว่านักศึกษา ผู้และยัดคดีผู้มาชุมนุมและนักศึกษาว่าเป็นการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์และหมิ่นสถาบัน
อืม
และอีกและและในวันเดียวกันมีกลุ่มลูกเสือชาวบ้านใช่ไหมใช่วันเดียววันที่ห้าตุลาไหมครับ
น่าจะใช่นะมีกลุ่มลูกเสือชาวบ้านมันก็เป็นเครื่องมือของเขาอยู่ตอนนั้นเออกลุ่มนวพลมันยังมีกลุ่มกระทิงแดงอีกก็จัดตั้งกันมาจัดตั้งกันมาอืม
ผมว่าเขาจ้างมา เออ กลุ่มกระทิงแดงปาระเบิดใส่กับกลางกลางนี่เขาชุมนุมกันนะตรงสนามหลวงเลยฮะผมจำได้
อืมอืมอืม ครับโอ้เด็กก็อ่านมาเยอะนะพี่น้องนะเออ
ฮะ และยานและสถานีวิทยุยานเกาะ นะฮะ ก็ กลุ่มลูกเสือชาวบ้านได้ชุมนุมนะฮะ แล้วก็สถานีวิทยุยานเกาะเนี่ยก็ได้โจมตีนักศึกษา แบบรัวๆเลยแบบแบบ
อืม
บิดเบือนข่าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้พวกกลุ่มลูกเสือชาวบ้านที่เป็นเครื่องมือของไอ้ปรสิตตระกูลจกกีมหิดลนะฮะ
อืม อืม อืม
นะฮะเรียกร้องให้นักศึกษาเนี่ยหยุดสลายการชุมนุมฮะ
อืม
เขามาเรียกร้องเรื่องแค่หลวงตาถนอมกิติหลวง
เนนเนนเนน
พระถนอมเอง
เนนถนอมไม่ใช่พระครับเออเนนถนอมเป็นแค่เนนเออ
เนนถนอม
เออ
เนนถนอมกิติขจรเนี่ยเขาแค่มาเรียกร้องแค่นี้แล้วมึงไปไปลากเขาไปผูกคอกับต้นมะขามเนี่ย
เออ เออ
เออ มีทั้งปืนปืนต่อต้านรถถังมีปืนทุกปืนเลย ไอ้เหี้ยมัน นะโหดชิบหายไอ้พวกรัฐไทยฆาตกรเหนือกฎหมายเนี่ย
อืม โอ้เด็กพูดแสบอะฆาตกรเหนือกฎหมายโอ้ ไม่ใช่ลังกรไอ้เหี้ยเด็กเขารู้นะมึงดูสิ
นะฮะ
อืม
เมื่อวันเมื่อเที่ยงเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่หกตุลามีเสียงปืนมีเสียงปืนหน้าธรรมศาสตร์และบังคับให้ผู้ชุมนุมหมอบลง และจากนั้นลูกระเบิดลูกแรก ก็ถูกปาใส่กลางกลางกลางที่เขาประท้วงกันนะครับ
อืม
นะฮะตำรวจพร้อมอาวุธครบมือมีเครื่อง เครื่องเครื่องมือปาในการปาระเบิดปืนต่อต้านรถถังแล้วก็ปืนอย่างอื่นเนี่ยแต่ผมขี้เกียจเขียนขี้เกียจเอามา
อืม อืมอืม
แล้วจากนั้นพลตำรวจตรี เสน่ห์สิทธิพันธ์สั่งให้ตชดยิงกราดนักศึกษาและประชาชนจนเสียชีวิตไปหลายราย
อืม
นะฮะนักศึกษาและประชาชนที่หนีเข้ากำลังจะเข้าประตูธรรมศาสตร์ก็ถูกลุมตีลุมกระทืบบางคนยังไม่ทันได้สิ้นใจ ถูกลากไปแขวนคอที่ต้นมะขามสนามหลวงและถูก
อืม
เก้าอี้สิ่งของตีร่างจนเละ และเสียงจากเวทีก็ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดยิงประชาชน
อืม อืม
แค่การพูดเรื่องสถาบัน มันทำขนาดเนี้ย และแถมยังยัดว่าเป็นคอมมิวนิสต์อีก
เขายังเขาเขายังไม่ได้พูดด้วยซ้ำไปเขาโดนยัดเยียดข้อหายังไม่ได้พูดหาอะไรเลย
ไอ้เหี้ยกู เออ มันยัดข้อหามันยัดคดีเพื่อจำกำจัดพวกที่ไปปรปักษ์ทางการเมืองไง
เออ
ของไอ้เหี้ยภูมิพลอดุลยเดช
ไปอ้างว่าเป็นเวียด เออ ไปอ้างว่าเป็นเวียดต้องกำจัดเป็นยวนปลอมตัวเข้ามาในธรรมศาสตร์เออ
เออน่ะใช่ใช่มันเป็นยวนปลอมตัวเข้ามาผมได้ยินอยู่
เออเออ
แต่ว่าไม่เล่ามันยาว
อืมอืมเข้าใจเข้าใจมันมันถึงเกิดพลังความเกลียดแค้นที่กระทำได้เยี่ยงนี้ซึ่งมันไม่ใช่คนที่มีจิตใจระดับธรรมดานะแม่งยิ่งสะทุนยิ่งกว่าสัตว์อีก
อืม แล้วก็ ภายหลังภายหลังเหตุการณ์ประชาชนถูกจับตัวมากกว่ามากกว่า สามพัน คนใช่ไหมฮะ
อืม
สามพัน คนเลยนะ
อืม
ยัดคดีชิบหายแม่งเหลืออีกสิบเก้าคนที่เป็นเฉลยนะเพราะว่าที่เหลือ จากสามคนเนี้ย ประมาณ สอง สองพันเก้า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบน่าจะประมาณ แปดสิบเอ็ดคนเนี่ย
อืม
ประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว เหลือเฉลยที่เป็นสิบเก้าคนที่เป็นแพะใช่ไหมครับใช่แพะไหม
สิบเก้าคนก็เป็นผู้ที่ถูกปรับปรามเหมือนกันน่ะก็เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อไม่ใช่เป็นแพะแล้วเป็นเหยื่ออืม
เออเป็นเหยื่อนั่นแหละฮะ
อืมอืม
ที่เป็นเฉลยนะฮะถูกขังอีกสองปีนะฮะ
ครับ อืม
นะฮะไม่มีการจับกุมและสืบหาผู้อยู่เบื้องหลังสักคนเลยเพราะว่าผู้อยู่เบื้องหลังมันอยู่เหนือกฎหมาย
อืม ครับ
ใครไปทำอะไรที่อะไรมันไม่ได้ฮะเพราะมันอยู่เหนือกฎหมาย
อืมอืม
นะคนดีมันย่อมชิบหายแต่คนร้ายมันย่อมดีตายฮะ
อืม อืม
ไม่มีรัฐบาลรัฐบาลไหนพูดถึงเหตุการณ์นี้อีกนะ
ครับ
นะฮะและอีกเรื่องหนึ่งคณะการปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนะฮะ
อืม
ที่ยึดอำนาจนำโดยพลเอกสงัดชลออยู่ได้เข้ายึดอำนาจ
อืม
และพลเรือนของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นะฮะได้ยึดอำนาจพลเรือนของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช
อืม
และได้มีและพลเอกพลเอก สงัดเนี่ยได้มีคำสั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้าน
อืม
ใช่ไหมฮะใช่ไหม
ใช่อืม
ใช่แล้วก็สองวันมีคำสั่งจาก มีพระราชโองการจากในหลวงให้นายธนินทร์ไกรวิเชียรเข้าเฝ้า
อืม
เพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี และสิบและรัฐมนตรีคนต่อมาสิบสามผู้ต้องสิบเก้าผู้ต้องหาในคดีหกตุลานะฮะ
อืม
ถูกขังอีกเจ็ดร้อยสิบวันจากรัฐบาล พลพลเอกเกรียง เกรียงศักดิ์ ชาอะไรชา ชาชาชะงะนั้นหรือเปล่า
อืมเกียงศักดิ์ชมานันท์ หรือ
เออเกรียงศักดิ์ชนะ ชาอะไรนะผมลิ้นพัน
ชะมานันท์ชะมานันท์
ชมนันชมนันหลังจาก
เออเออ
เป็นรัฐบาลหลังจากนายธนินทร์ไกรวิเชียร
อืม
ได้ออกนิรโทษกรรมนักโทษหกตุลา
อืม อืม
นะฮะเหตุการณ์หกตุลาได้ทำลายความเชื่อที่ว่าสังคมไทยประนีประนอม
อืม อืม ครับ
เพราะเป็นว่ามันก็ไม่ต่างกับอาชญากรรัฐใช่ไหมครับ
อืมใช่ อืม
ผมไปดูคลิป สี่ห้า นาทีอันนี้อันนี้ผมย่อสุดๆแหละ
เออนะก็
และตอนนี้ฆาตกรยังนอยยังลอยนวลไม่สามารถจับได้เพราะเขาอยู่เหนือกฎหมาย
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วก็หัวแล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับการศึกษา
อืม อืม
มันเป็นโปรปากันด้าไงครับ ที่ปลูกฝังคนไทยมาช้านานมาก
อืม
ตั้งแต่มีไอ้ราชวงศ์จักรีเนี่ยฮะ วิชาสังคมมันมันผมไม่อ่านมันมันดูย้อนแย้งมากเลยครับ
อืม
มันบอกว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันสามารถวิจารณ์นู่นนี่นั่นได้มันแย้งมากเลย มันแย้งกับความจริงมากครับ
อืม
ทำไมลุงขุนทองพูดเรื่องเจ้าแล้วทำไมต้องโดนตามล่าล่ะครับ
ก็ไปพูดเรื่องจริงไงไปทำให้มันรู้สึกว่าถูกไปด้อยค่าพวกมันน่ะไปด้อยค่าไปล้อเลียนก็คือการไปด้อยค่าพวกมันนั่นแหละนะ
<laughs>
เฮ้ยมึงเลิกตอแหลมึงเลิกโกหกชาวบ้านสักทีนะนั่นแหละสิ่งที่เราอยากจะบอกประชาชนก็แค่นั้นแหละอืม
เออ คนไทยมันเป็นคนงมงายไงมันพูดเรื่องงมงายอะไรกษัตริย์เป็นเทวดาเทวดงเทวดาเอ้ย
เออ เออ
เป็นเทวดาพระอินทร์กับชาติมาเกิดนะโอ้โห
เออ เออเอออืม
คนก็เชื่อกัน กัน กันนักกันหนาเลยเนาะ
อืม
ไอ้ภูมิพลนะไอ้พระบิดาแห่งน้ำนะทำไมน้ำยังท่วมอ่ะ
<laughs>
ทำไมน้ำแล้งทำไมทำไมฤดูแล้งทำไมน้ำมันแล้งอ่ะ
เออ นั่นสิเออ
เออทำไมเป็น เป็นมันเป็นฉายาที่พวกโปรปากันด้ามันแต่งให้อะครับ
อืม นะฮะ อ่า
โปรปากันด้าก็คือทฤษฎีการล้างสมอง